ตอนเด็กๆเป็นยังไงบ้างเติบโตมากับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
ใช่ ก็จะ เป็นแม่ที่ทำงานทำงานทำงานแล้วก็จะก็คือไม่ได้ทิ้งค่ะแต่ว่าจะใช้ฝากลูกไว้ที่นี่ก็จะเป็นแบบบ้านติดๆกันพี่น้อง
อืม อืมๆๆ
ฝากลูกไว้กับพี่ป้าน้าอาเงี้ยเช้าแม่ก็ไปส่งไปโรงเรียนแม่ก็ทำงานแต่เย็นอาจจะต้องกลับเอง
happy ดีไหม
happy ดีไหม ไม่ขาดนะแม่เลี้ยงแบบไม่ขาดใช่แม่เลี้ยงแบบไม่ขาดไม่แม่ไม่ได้เลี้ยงแบบให้โหยหาความเป็นพ่อ
เหรอ อืมๆๆ
ต่อให้พี่ทำไม่ดีแค่ไหนแม่พี่จะด่าว่าแค่ไหนแต่แม่พี่ไม่เคยปล่อยมือพี่ช่วยเหลือพี่ดึงพี่มาตลอด
อืม
พี่เลยคิดว่า เขาต้องทำงานเหนื่อยอะเพื่อที่ว่า ให้พี่มีชีวิตที่สมบูรณ์อะเพราะคนอื่นเขามีพ่อมีแม่ไงแต่พี่เป็นคนเดียวที่ไม่มีพ่อ
อาเข้าใจๆอืมๆๆ อาๆๆๆ
แต่มันจะมีแว็บหนึ่งคือกิจกรรมของโรงเรียน กิจกรรมของโรงเรียนสมัยก่อนต้องมีพ่อเขามีกันหมดเลยในห้องทุกคนมีไงพี่ไม่มี
อ๋อ อ๋อ
แต่พี่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้นั่งร้องไห้แต่แค่มันเป็นปมในใจค่ะแล้วซึ่งพี่เป็นคนที่ค่อนข้างเก็บมาแต่ไม่ได้เก็บให้ตัวเองมีปัญหานะแต่เก็บแค่สงสัย
อ๋อ อือๆๆๆ
ไม่เคยถามแม่แต่ฟัง พี่ปานาอาเขาพูด
เหรอ
ว่า พ่อมึงไปเงี้ยพ่อมึงไปไหนไม่รู้เขาจะไม่พูดว่าทิ้งนะมันก็เหมือนที่ว่าพี่บอกเต้ยตั้งแต่ต้นนะ
เออ
พี่ไม่รู้ว่าพี่จะตอบว่าพ่อพี่ไปไหน พี่ก็เลย แม่บอกว่าประมาณ1 ปีที่พ่อมาอยู่ที่นี่
อืม
แล้วแม่ใหญ่เขาก็ให้บ้านหลังเก่าก็เหมือนว่าให้รื้อแบบก็แยกเอาไม้ไปอ่ะไปปลูกบ้านเขาก็คงเห็นว่าแม่น่ะมีลูกมีครอบครัวนะมีแฟนอย่างเงี้ยเขาก็เลยให้ปลูกแต่ตอนนี้มันโดนไฟไหม้ไปแล้วมีแต่ซากแล้วอ่ะ
อืม อาๆยังมี
พอพี่ได้มาคุยกับแม่เปิดใจคุยกันเลยนะแม่บอกว่าพ่อไปทำงาน
แต่นั้นเลย อ๋อ
คือมันเป็นไม่ได้คำว่าทิ้งนะทุกคนก็พูดว่า
อาๆๆ
เขาไปเลยอ่ะเหมือนไปทำงานแล้วก็ไปแล้วไปรับเลยค่ะ
อ๋อ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ